ทุกคนเคยเห็นกระดาษแบบนี้ใช่ไหมครับ เป็นกระดาษรายงานผลเลือดนะครับ ซึ่งก็เป็นสารลับแลแบบหนึ่งนะ เวลาที่ทางโรงพยาบาลนะครับ หรือทางคุณหมอตามคลินิกเนี่ยเขายื่นให้กับคนไข้นะครับ พอยื่นเสร็จแล้วคนไข้ก็เหวอไปเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าจะส่งมาให้ฉันทำไมเนี่ย ฉันอ่านไม่ได้นะครับ คุณหมอก็ควรต้องอ่านให้คนไข้ฟังสิ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการดูนะครับ คร่าวๆนะครับว่าในสำหรับความรู้เบสิกของสำหรับประชาชนบุคคลทั่วไปนะครับ เราควรต้องดูตรงไหนเป็นหลักนะก็คงจะไม่ได้พาอ่านลึกลงไปนะครับ จนถึงระดับยีนของมันครับ คงไม่ถึงขั้นนั้น แต่ว่าคือให้เราได้พอรู้นะครับว่าสิ่งที่เราอ่านได้ออกมาเนี่ยควรทำยังไงต่อนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่ต้องระมัดระวังนะครับ สวัสดีครับผมหมอชัดชัยนะครับ ช่อง CHATCHAI MD วันนี้ผมก็จะพามาอ่านใบกระดาษผลแลบกันนะครับเขาเรียกว่า laboratory report นะสำหรับคนไข้ท่านนี้นะครับ อายุ แปดสิบสาม ปี แล้วเป็นเพศหญิงนะ แล้วดูตรงหัวกระดาษเขาจะเขียนไว้นะครับ แล้วก็จะมีที่ว่า ดี โอ บี อันนี้เป็น date of birth นะ ก็คือวันเกิดของเขา collecting time ก็คือวันที่เขาเก็บเลือดนะครับ วันที่เราเก็บเลือด ส่วน receiving date ก็คือวันที่ทางห้องแลบเนี่ยได้รับเลือดนะครับอันนี้ก็ส่งตรวจจากที่ไหนเขาก็จะเขียนระบุไว้นะครับ เป็น hospital clinic อย่างนี้ อันนี้ก็ส่งจากชัดชัยคลินิกเวชกรรมคราวนี้มาดูกันนะครับ ตัวนี้เขียนว่าการตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะครับ ซี บี ซี นะชื่อเต็มเขาเรียกว่า complete blood count นะครับ สิ่งที่ต้องให้ดูนะครับ สิ่งหลักๆเลยมันก็จะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ มี ดับเบิลยู บี ซี เห็นไหมครับ ตัวแรกเลย ดับเบิลยู บี ซี count ก็คือ white blood cell นะครับ เป็นปริมาณของเม็ดเลือดขาวนะ แล้วก็อีกส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ hemoglobin เห็นไหมครับ hemoglobin H E M O G L O B I N นะครับ hemoglobin บรรทัดที่สามนะครับ แล้วก็ hematocrit นะครับ hematocrit hemoglobin เนี่ยเป็นปริมาณของสารโปรตีนที่ชื่อว่า hemoglobin นะครับ ที่มันเกาะอยู่บนโทษทีครับที่เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับอยู่ในเม็ดเลือดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่คอยนำพาออกซิเจนนั่นเอง แล้วก็ hematocrit ก็คือปริมาณความเข้มข้นนะครับของเลือดนั่นเองนะครับ ของเลือดแดงนะครับ ต่อไปครับอีกตัวหนึ่ง เอ็ม ซี วี นะครับ เอ็ม ซี วี ตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกอความหนาแน่นนะครับของตัวเม็ดเลือดแดงนะครับ คือพูดง่ายๆคือบอกว่าเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยอ้วนผอมหรือว่าสมบูรณ์แบบไหนยังไงนะครับ ตัวแรกคือ white blood cell นะครับก็จะเป็นตัวที่หนึ่งที่พูดถึง ตัวที่สองคือตระกูลของเม็ดเลือดแดงที่ให้ดูแค่ สาม ตัวที่ว่านี้นะครับ แต่ให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ ต่อไปตัวที่สามนะครับคือ platelet count เห็นไหมครับ platelet count นะ ตัวนี้เป็นปริมาณของเกล็ดเลือดนะครับ เดี๋ยวมาดู สาม หลักๆนี้ก่อน ถ้า white blood cell เนี่ยก็คือเป็นปริมาณของเม็ดเลือดขาว เขาระบุไว้ว่า ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ เห็นไหมครับ แล้วมาดูช่องต่อมานะครับที่เขาเขียนว่า reference value อันนี้จะเป็นการบ่งบอกว่าตัว reference value เนี่ยคือค่าปกติที่เป็นค่าอ้างอิงนะครับว่าปกติหรือเปล่า ปกติแล้วมันควรอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะครับถึง หมื่นกับสามร้อย นะครับให้แปลว่าต้องไม่ต่ำกว่า สี่พันสี่ร้อย แล้วก็ไม่เกินกว่า หมื่นกับสามร้อย ซึ่งค่า reference value เนี่ยเป็นค่าที่เปลี่ยนแปลงได้นะครับในแต่ละห้องแลบเพราะว่ามันขึ้นกับเครื่องมือนะครับที่เขามีนะครับว่าเขา setting ค่า reference value ไว้ที่ไหนนะครับว่าที่เท่าไหร่ อันนี้เรามาดูที่ result แล้วก็เทียบกันกับ reference value นะครับดูตรงผลของเขาคือ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ อ้าวอยู่ในช่วง reference value อ่ะอันนี้ปกติผ่านได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมันสูงหรือมันต่ำล่ะโอเคถ้ามันต่ำก็แสดงว่ามีการสร้างน้อยนะครับมีการสร้างเม็ดเลือดขาวมาน้อยถ้ามันสูงล่ะก็อาจจะมีการติดเชื้อนะครับถ้ามันมากกว่า หมื่นกับสามร้อย ก็อาจจะมีการติดเชื้อนะครับหรือว่าอาจจะมีมะเร็งอย่างเงี้ยนะครับมะเร็งเม็ดเลือดขาวก็ได้นะครับ หรือว่ามีการอักเสบเกิดขึ้นในร่างกายนะครับเม็ดเลือดขาวก็จะขึ้นนะต่อไปฮีโมโกลบินกับฮีมาโตคริตสองค่านี้มันจะไปด้วยกันนะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยตัวฮีมาโตคริตนะครับมันจะมีค่าเท่ากับ สาม เท่านะครับของตัวฮีโมโกลบินเวลาดูนะครับก็ดูซิว่ามันได้ สาม เท่าไหมสัมพันธ์กันหรือเปล่านะครับก็คือเอา สิบสามจุดสาม คูณสามนะก็ประมาณ สี่สิบเอ็ด โดยประมาณก็คือเท่าเท่าเท่ากันพอดีนะครับคือ สาม เท่าพอดี เรามาดูค่า reference value กันนะครับเมื่อกี้ฮีมาโตคริตเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เนาะ reference ของเขาคือ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบหก เห็นไหมครับอ่าอยู่ในเกณฑ์ปกติดี ถ้าต่ำกว่านี้แล้วครับถ้าต่ำกว่า สามสิบเจ็ด ก็จะแปลว่าตัวเขาเป็นโรคซีดนั่นเองนะครับเป็นโรคเลือดจางนะถ้ามากกว่า สี่สิบหก ล่ะอ๋อก็เป็นแปลว่ามีภาวะเลือดข้นนะครับเลือดเขาอาจจะข้นคือสร้างเลือดออกมามากเกินไปนะครับมีเม็ดเลือดแดงมากไปหรืออาจจะเกิดจากการขาดน้ำนะครับมากๆเลยนะครับเช่นในคนไข้โรคไข้เลือดออกอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อมาดูฮีโมโกลบินครับฮีโมโกลบินเนี่ยที่บอกเมื่อกี้ว่าเป็นปริมาณใช่ไหมครับของตัวโปรตีนที่ชื่อฮีโมโกลบินนะมีค่า สิบสามจุดสาม เนาะอยู่ในช่วง range ปกติไหมครับอยู่ใน reference value ไหมก็ตอบว่าอยู่ใน range นะครับก็คือ สิบสองถึงสิบสี่จุดเก้า นะครับก็แปลว่าเคสนี้สามารถนำออกซิเจนได้ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะก็คือหมายถึงว่าตัวเม็ดเลือดแดงของเขาเนี่ยมีฮีโมโกลบินที่สามารถนำพาออกซิเจนได้ดีนั่นเองนะครับต่อมาค่า เอ็ม ซี วี นะครับ mean corpuscular value ตัวนี้ แปดสิบเจ็ด นะ แปดสิบเจ็ด ค่าปกติของเขาอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบหก นะครับบางแลบอาจจะเป็น แปดสิบถึงหนึ่งร้อย อันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็คือคิดก็คือขึ้นกับว่า reference value ของเขาเนี่ยมันขึ้นกับ automate ชนิดไหนคือขึ้นกับเครื่องวัดชนิดไหนของเขานะครับแล้วก็น้ำยาที่เขาใช้ตรวจอันก็ค่า reference value ที่บอกเมื่อกี้ย้ำอีกรอบหนึ่งว่ามันไม่เท่ากันทุกแลบนะครับก็เน้นว่าให้ดูผลที่ได้มานะครับแล้วก็ไปเทียบกับ reference value นะครับเคสนี้ก็บ่งบอกว่านะครับตัวเม็ดเลือดแดงของเขาเนี่ยมีความสมบูรณ์ดีนะครับก็คืออ้วนดีนะอ้วนปกติดีหุ่นดีนะครับไม่ใช่ว่าอ้วนดีหุ่นดีนะครับ เอ่อถ้าเกิดต่ำกว่า แปดสิบ คืออะไรอ่าถ้าเกิดต่ำกว่า แปดสิบ ก็แปลว่าตัวเขาเนี่ย เม็ดเลือดแดงเขาตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กๆผอมๆนะครับ ถ้าเกิดมากกว่า เก้าสิบหกอ่าในในแลบนี้นะครับ ถ้าเกิดมากกว่า เก้าสิบหก ก็ถือว่าเขาอ้วนไปนะครับ เม็ดแดงตัวใหญ่เกินไป สิ่งที่เราจะเจอได้นะครับว่าเม็ดแดงตัวเล็กเนี่ยต่ำกว่า แปดสิบ เนี่ยอย่างเช่นโรคเลือดจางก็ได้ครับ ขาดธาตุเหล็กนะ เลือดจางจากจากการขาดธาตุเหล็ก แล้วก็เลือดจางจากโรคทาลัสซีเมียก็ได้นะครับอันก็ต้องต้องส่งต่อไปให้หมอเขาไปวินิจฉัยต่ออีกทีว่าจะต้องส่งแลบอะไรเพิ่มเติมนะครับเสริมก็จะเป็นการส่งดู hemoglobin typing แล้วก็ตัว iron study นะครับ ส่วนมากกว่า เก้าสิบหก เนี่ยก็คือมากกว่าค่าปกตินะครับ มากกว่า reference value ตัวนี้ก็จะบ่งบอกว่าเม็ดแดงเขาตัวใหญ่มากนะครับอาจะเจอได้ในคนไข้บางคนบางกลุ่มนะครับ เช่นอาจจะเป็น ขาดวิตามิน บี สิบสอง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้มาดูตัวนี้ต่อครับ platelet count นะแสนเจ็ดอ่าโอเค ค่าปกติคือแสนสี่ถึงสี่แสนห้านะครับ อ่าก็ถือว่าเกณฑ์ปกติดีไหม ดีนะครับ ถืออยู่ในเกณฑ์ดี โอเค ถ้าเกิดต่ำกว่าแสนสี่ล่ะ อ่าก็แปลว่าตัวเขาเนี่ยสร้าง เกล็ดเลือดได้น้อยนั่นเองนะครับ สร้างน้อย หรืออาจจะมีการถูกทำลายมากก็ได้ อาจจะเจอในโรคไขกระดูกฝ่อนะครับ เลือดถูกทำลายจากภูมิต้านทานของเขาเองนะครับที่มาดู neutrophil กับ lymphocyte monocyte eosinophil แล้วก็ basophil กัน นะครับ ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์ของเม็ดเลือดขาวนะครับ เป็นชนิดของเม็ดเลือดขาวนะครับ ว่าปริมาณของเขาเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะดูกันหลักๆ ก็จะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ มี neutrophil คือ หกสิบห้า นะครับ lymphocyte คือ ยี่สิบเก้า แล้วก็ eosinophil คือ หนึ่ง ค่า reference value ของเขาคือ สี่สิบถึงเจ็ดสิบห้าสำหรับ neutrophil นะครับ แล้วก็ lymphocyte คือ ยี่สิบถึงสี่สิบเจ็ด แล้วก็ eosinophil คือ ศูนย์ถึงเจ็ด ตัว neutrophil เนี่ยเป็นเม็ดเลือดขาวที่จะมีปริมาณเยอะขึ้นนะครับ เมื่อเรามีการอักเสบในระยะแรก ๆ หรือว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ แล้วก็ lymphocyte นะครับ จะมีปริมาณสูงขึ้นเมื่อนะครับเรามีการติดเชื้อพวกกลุ่มไวรัสนะ แล้วก็ eosinophil เนี่ยจะมีปริมาณสูงขึ้นใน สอง สาเหตุ คือ หนึ่ง มีการติดเชื้อกลุ่มพยาธินะครับ กลุ่ม parasite หรือปรสิตนะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือคนไข้กลุ่มโรคภูมิแพ้นะครับ เป็นแพ้แบบหนักๆเลยนะครับ eosinophil ก็จะขึ้นนะ มาดูต่อครับ ในตัว ผลแลบตัวนี้นะครับอ่าเป็นคนไข้ท่านเดิมนะ มาดูค่าวิเคราะห์ทางชีวเคมีในเลือดนะครับ เป็น biochemistry เห็นครีเอตินินใช่ไหมครับ ตัวแรกเลยนะครับครีเอตินิน เดี๋ยวตัวนี้จะพาดูทีละตัวเลยนะ ครีเอตินินเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ค่าปกติคือ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดเก้าห้า ครีเอตินินคือเป็นสารของเสียนะครับที่ออกมาจากการเผาผลาญต่างๆนะครับในเคสนี้นะครับอยู่ใน normal range นะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันนิดเดียวเองนะครับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้าหนึ่ง แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เอง ก็ถือว่ายังอยู่ใน normal range นะครับ ศูนย์จุด จุดห้า คำถามคือว่าถ้าเกิดเจอครีเอตินินสูง มันแปลว่าอะไรนะครับแต่หรือว่าถ้าเกิดเจอครีเอตินินต่ำมันแปลว่าอะไร ถ้าเกิดเจอครีเอตินินต่ำก็แปลว่าไม่ค่อยมีการเมตาบอลิซึมเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีกระบวนการเขาเรียกว่า คาตาบอลิซึมในร่างกายเท่าไหร่นะครับ ถ้ามากกว่า ศูนย์จุดเก้าห้า ล่ะ แปลว่าอะไรนะครับ ก็แปลว่าตัวเขาเนี่ยมีการ เผาพลังงานเยอะนะครับ มีการเมตาบอลิซึมเยอะนั่นเอง และอีกในแง่หนึ่งนะครับ ก็คือมีการ ขับของเสียออกได้ยากนะครับ เพราะเนื่องจากว่าครีเอตินินเนี่ยมันจะเป็นสารที่สามารถผ่านการกรองเข้าสู่ไตได้นะครับ เข้าสู่ท่อหน่วยไตได้นะครับ แล้วก็ขับออกทางปัสสาวะ ถ้าร่างกายของเรามีภาวะไตวายนะครับ หรือไตเสื่อมเนี่ย ก็จะมีครีเอตินินเนี่ยขับออกน้อยนะ ก็ทำให้ค่าครีเอตินินเนี่ยมันคั่งอยู่ในเลือดเยอะเกินไปนะครับ ต่อมา จี เอฟ อาร์ ครับ จี เอฟ อาร์ จี เอฟ อาร์ ของคนปกติเนี่ยต้องมากกว่า เก้าสิบ นะครับ มากกว่า เก้าสิบ อันนี้เคสที่ถามว่าปกติไหม โอ้ ถือว่าดีนะครับ ในคนไข้อายุ แปดสิบสาม ปี แต่ว่า ค่า จี เอฟ อาร์ คือค่าอัตราการกรองของไตเนี่ย ได้เกือบเกือบปกติเลยนะครับ ก็คือ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งหก เลย เคสนี้ถือว่าปกติเลยนะครับ ถ้าให้หมอดูแล้ว โอ้โห เคสนี้ ถือว่าร่างกายแข็งแรงดีเยี่ยม จี เอฟ อาร์ เนี่ย ชื่อเต็มเขาคือ Glomerular Filtration Rate นะครับ เป็นอัตราการกรองของไตนะฮะ ก็ถามว่าไตกรองได้ดีไหมอ่ะดูตัวค่านี้แหละนะครับ ว่าได้ประมาณเท่าไหร่ <coughs> ตอนนี้ดูแคลเซียมนะครับ แคลเซียมเคสนี้ได้ แปดจุดเก้า โอเค ถ้าเจอแคลเซียมเยอะเกินไปนะครับ ก็อาจจะเจอภาวะการสลายของกระดูกนะครับ มากไป เพราะว่าในกระดูกมันมีแคลเซียมใช่ไหมครับ แคลเซียมฟอสฟอรัสนะ ถ้าเกิดกระดูกของเราเนี่ยมีการสลายมากเกินไปนะครับ ก็จะเจอแคลเซียมกับฟอสฟอรัสเนี่ยในเลือดเยอะมากนะครับ ซึ่งเห็นตัวต่อมาใช่ไหมครับว่าเขียนว่าฟอสฟอรัสมีค่าเท่ากับ สองจุดเก้า อย่างเคสนี้ก็ถือว่าปกติดีนะครับ ถ้าเคสที่ขาดแคลเซียมอ่าก็จะมีแคลเซียมต่ำนะครับ ต่ำกว่าค่า reference value ไป เช่นกันครับ ฟอสฟอรัสแมกนีเซียมก็เช่นกันนะครับ คราวนี้แคลเซียมฟอสฟอรัสแมกนีเซียมเนี่ยสามตัวนี้มักจะเจอปัญหาว่า จะขาดหรือจะเกินได้ก็คือในกรณีที่คนไข้เป็นโรคไตนะครับ โรคไตโรคทางฮอร์โมน เช่นฮอร์โมนพาราไทรอยด์นะครับ ฮอร์โมนไทรอยด์อย่างนี้นะครับ เป็นต้น หรือว่าเจอปัญหาโรคไตวาย ไตเสื่อมนะครับ แบบนี้ ต่อไปนะครับ คอเลสเตอรอลครับ <coughs> คอเลสเตอรอลเนี่ย เอาไม่เกิน สองร้อย นะครับ อันนี้ก็เกิน สองร้อย มานิดหน่อยเองนะครับ สองร้อยสิบหก ถ้าถามว่าหมอว่าโอเคไหมโอ้หมอโอเคนะครับ หมอไม่ซีเรียส เพราะเนื่องจากว่าอย่างนี้ครับ เวลาที่เรากินเข้าไปแล้วนะครับ กินอาหารปกติเข้าไปเนี่ย มันจะมีคอเลสเตอรอลผสมอยู่แล้วในอาหารทุกชนิดนะครับ เพราะเนื่องจากคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นหนึ่งในตระกูลของ เยื่อหุ้มเซลล์นะครับ มันก็เวลากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยเช่นเนื้อสัตว์ก็จะมีคอเลสเตอรอลใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่ออะไรครับ ไขมันมีไหมครับ คอเลสเตอรอลก็มีนะครับ ในพวกเนื้อมันๆฉะนั้นกินเข้าไปปุ๊บเนี่ย คอเลสเตอรอลก็จะเอาถูกเอาไปผ่านกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆนะครับ ให้แบ่งไปเป็น เอช ดี แอล แอล ดี แอล นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเป็น วี แอล ดี แอล คือมันจะแปลงสภาพตัวเองไปเป็น สารอีกอีกมากมายหลายอย่างนะครับ รวมถึงไปเป็นฮอร์โมนอย่างนี้ด้วยนะครับ อันเรามาดูกันว่าคอเลสเตอรอลที่ขึ้นมา สองร้อยสิบหก เนี่ย มันเหมาะสมหรือเปล่านะครับ วิธีการดูก็คือว่าให้เราดู แอล ดี แอล นะครับ แอล ดี แอล ซี เห็นไหมครับ มีค่า หนึ่งร้อยสิบหก มากกว่า หนึ่งร้อย โอ้ อันนี้ถือว่าสูงใช่ไหมครับ แต่ถามว่าถือว่าสูงเนี่ย เคสนี้หมอยอมรับได้ไหม คำตอบคือยอมรับได้ครับ เพราะเนื่องจากว่าเห็นค่าไตรกลีเซอไรด์ไหมครับ ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็นค่าไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์เป็นไขมันที่ไม่ค่อยดีนะครับ ร่างกายจะถูกสร้างไตรกลีเซอไรด์เนี่ยด้วยการที่เรากินของหวานนะครับ แล้วมันจะมีน้ำตาลส่วนเกิน แล้วจะถูกเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์นะครับ ไปเก็บในเซลล์ไขมันอีกที ซึ่งไตรกลีเซอไรด์ได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า น้อยกว่าค่าปกติอีกเห็นไหมครับ ค่าปกติเนาะต้องเอาน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ของเคสนี้ได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ เราเอาไตรกลีเซอไรด์ตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วย เอช ดี แอล เอช ดี แอล นี่เป็นไขมันประเภทที่ช่วยกักเก็บ คอยคอยเก็บพวกไขมันที่อยู่ตามเส้นเลือดเนี่ย เก็บเข้าไปในตับนะครับก็คือเป็นตัวล้างเส้นเลือดนั่นเองนะครับ คล้ายๆแบบนั้นนะ แต่อันนี้จะไม่พูดในเชิงลึกมากนะครับ ก็เอาแค่นี้พอรู้แค่นี้คร่าวๆ เจ็ดสิบเจ็ด เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า หาร เจ็ดสิบเจ็ด เลยครับ วิธีการดู ได้น้อยกว่า สอง นะครับ ได้น้อยกว่า สอง ถ้าค่าไตรกลีเซอไรด์ต่อ เอช ดี แอล ได้น้อยกว่า สอง ก็จะบ่งชี้ว่าตัว แอล ดี แอล ที่เราเห็นเนี่ย มันเป็น แอล ดี แอล ชนิดดีทั้งหมดเลยนะครับ เป็น แอล ดี แอล ที่ จะแปลงไปเป็นโครงสร้างที่ดีทั้งหมดนะครับทำหน้าที่ดีทั้งหมด ไม่ได้แข็งหรือเปราะบาง ก็คือเป็น แอล ดี แอล ที่ดีนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติออกมาแล้ว ไตรกลีเซอไรด์หาร เอช ดี แอล ได้อยู่ที่ สอง ถึง สี่ นะครับ สองถึงสี่ ค่านี้ก็ถือว่าเป็น แอล ดี แอล ที่ ทั้งดีและเลวนะครับ พูดง่ายๆ ก็คือตัวเลวเนี่ยจะไปเกาะตามผนังหลอดเลือดนะครับ แล้วทำให้เราเป็นโรคความดันโลหิตสูง หลอดเลือดเราเปราะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดได้มากกว่า สี่ ก็ถือว่า แอล ดี แอล เนี่ยเป็นค่าที่ผิดปกติทั้งหมดนะครับ เป็นตัวที่ผิดปกติต้องได้รับยาละนะครับ ในส่วน แอล ดี แอล บางท่านที่อยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสิบหก ก็จริง แต่ว่าไตรกลีเซอไรด์หารด้วย เอช ดี แอล เนี่ยได้อยู่ในช่วง สองถึงสี่ อันนี้บางกรณีหมอก็ให้ยานะครับ ถ้าเกิดเขามีความดันโลหิตสูงร่วมกันแล้วเนี่ย เราก็จะให้ยาลดไขมันร่วมนะครับ ให้กินไว้สักเล็กน้อย ติดไว้สักครึ่งเม็ดอย่างนี้นะครับ ก่อนนอนแบบนี้ บางตำราอาจจะเอาค่าไตรกลีเซอไรด์ต่อ เอช ดี แอล เนี่ย สองถึง สามจุดห้า นะครับ หรือ สาม ก็มีนะครับ บางตำรานะครับ แต่ของหมอเองหมอค่อนข้างอะลุ่มอล่วยกับคนไข้มากก็เอา สองถึงสี่ นะครับ ประมาณนี้ ค่า cut point คราวนี้เรามาดูฟังก์ชันการทำงานของตับครับ มาดูกันทีละตัวนะครับ total protein เห็นไหมครับ total protein ก็คืออัลบูมินบวกโกลบูลินนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอัลบูมิน สี่จุดสี่ แล้วก็โกลบูลิน สามจุดสี่ เอามาบวกกันนะครับ ก็กลายเป็น total protein คราวนี้เรามาดูกันว่าค่าปกติมันอยู่ใน normal range กันไหม total protein เนี่ยคือ เจ็ดจุดแปด อยู่ในช่วง หกจุดศูนย์ ถึง แปดจุดสาม อ่าโอเค ถือว่าดีครับเคสนี้อัลบูมิน สี่จุดสี่ ก็อยู่ในช่วงที่ดีครับอัลบูมินนี่เป็นไข่ขาวนะครับ เป็นไข่ขาวที่ร่างกาย intake เข้าไปนะครับ แล้วก็โกลบูลินเนี่ยเป็นโปรตีนที่ร่างกายสร้างขึ้นมานะครับจากตับ ก็เป็นฟังก์ชันที่ร่างกายสร้างขึ้นมาได้นะครับ ว่าสร้างสร้างโปรตีนได้ดีหรือเปล่า ซึ่งโกลบูลินเนี่ยมันจะแปลงสภาพกลายไปเป็นฮีโมโกลบินอิมมูโนโกลบูลินนะครับ ซึ่งฮีโมโกลบินเนี่ยก็เป็นตัวที่เอาไว้ช่วยในการเก็บออกซิเจนนะครับ เพื่อเอาไปส่งให้กับเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายนะครับ ที่มันอยู่บนเลือดแดงนะครับในค่า ซี บี ซี ที่เราอ่านเมื่อกี้ แล้วก็โกลบูลินเนี่ยก็เป็นตัวที่เอาไปสร้างอิมมูโนโกลบูลินนะครับ ก็คือเป็นสารภูมิต้านทานของเรานะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งคือไปสร้างเป็นไมโอโกลบินก็ได้นะครับ เอาไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อ แล้วจริงๆแล้วโกลบูลินมันมีหน้าที่มากกว่านี้มากนะครับ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างแบบคร่าวๆนะครับ แค่ผิวๆให้ดูเฉยๆ ถ้าถามว่าเคสนี้ดีไหมดีครับโกลบูลิน ก็มันสามารถเกินเกินได้นิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โห เกิน สามจุดสี่ แล้วจะเป็นโรคตับไปเนี่ย เออไม่ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ก็คือถือว่าสร้างได้ดีอยู่นะครับ สามจุดสี่ ถือว่าสร้างได้เกินค่ามาตรฐานนิดหน่อย อ่าเคสนี้ก็ปล่อยผ่านได้นะครับ ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าเกิดมีค่านี้ต่ำร่างกายก็จะหนึ่งอาจจะมีภาวะฮีโมโกลบินต่ำนะครับสองมีการสร้างกล้ามเนื้อได้น้อยนะครับสามภูมิต้านทานจะต่ำลงคือสร้างได้น้อยแบบนี้นะครับ แต่เคสนี้ก็ถือว่าดีนะครับ สร้างได้ดี คือสร้างโกลบูลินได้ดี ที่เหลือก็อนุมานได้ว่าเขาจะเอาโกลบูลินเนี้ยไปสร้างไอ้สามสิ่งที่ว่านั้นนะครับ และอีกมากมายนะครับ อันนี้ก็พูดถึงแค่ สาม อย่างนี้ก่อน ต่อมาดู total bilirubin นะครับกับ direct bilirubin นะ bilirubin เนี่ยมันเป็นสารที่เกิดจากการทำลายนะครับของเม็ดเลือดแดงนะครับที่ตับและม้ามเราก็จะได้สารที่ชื่อว่าบิลิรูบินออกมานะครับ จริงๆในกระบวนการนี้ก็จะมีลึกลงไปอีกเช่นบิลิเวอร์ดินว่าไปนะครับ อีกเยอะมากเลยคือไม่พูดถึงนะครับ เอาแค่บิลิรูบินก็พอ ซึ่งมันแบ่งเป็นสองประเภทนะครับ เป็น total bilirubin กับ direct bilirubin นะครับที่อยู่ในนี้นะ จริงๆมันจะมี indirect bilirubin ด้วย แต่ว่าเราพูดแค่ direct ก็พอนะครับ direct bilirubin เนี่ยเป็นค่าสารเหลืองนะครับ ถ้าเกิดมันมีภาวะนี้เยอะนะครับ คือภาวะ direct bilirubin เยอะเนี่ยมากกว่า ศูนย์จุดสี่ อันนี้ก็ให้สงสัยอย่างหนึ่งนะครับ ว่าอาจจะมีการอุดตันหรือเปล่า อุดตันของอะไรครับ อุดตันของท่อน้ำดีนะครับหรือเปล่านะครับ หรือมีการทำลายเม็ดเลือดแดงมากเกินไปหรือเปล่า ก็จะเจอสาร direct bilirubin มากขึ้นนะครับ พอเจอสาร direct มากขึ้นก็อาจอาจจะเจอว่าเป็น total bilirubin เยอะตามไปด้วยอย่างนี้เป็นต้น คราวนี้มาดูตัวเอนไซม์ตับครับ มี สาม ชนิด เอ เอส ที เอ แอล ที แล้วก็ alkaline phosphatase นะครับ เอ เอส ที เนี่ยอีกชื่อหนึ่งคือ เอส จี โอ ที นะครับ แล้วก็ เอ แอล ที คือ เอส จี พี ที ส่วน alkaline phosphatase เราย่อด้วย เอ แอล พี นะครับ A ใหญ่ L ใหญ่ P ใหญ่นะครับ ค่าเอนไซม์เหล่านี้เนี่ยมันเป็นค่าที่อยู่ในเซลล์ตับนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเซลล์ตับ โทษทีครับ เดี๋ยวขอพูดใหม่ คือ เอ เอส ที เอ แอล ที แล้วก็ เอ แอล พี เนี่ยสามตัวนี้มันจะเป็นเอนไซม์ที่อยู่ในเซลล์ตับนะครับ เซลล์กล้ามเนื้อก็มีนะครับ เซลล์ไขกระดูกก็มีนะครับ เซลล์กระดูกก็มีนะฮะ อ่าซึ่งจริงๆแล้วอ่าเราพูดถึงแค่เรื่องตับเนาะเราจะเราก็จะพูดถึงตัวตับให้ให้ฟังทีละตัวกัน อ่าซึ่งตัว เอ เอส ที เนี่ยได้ สามสิบสี่ เอ แอล ที ได้ ยี่สิบเก้า นะครับ แสดงว่าตับเนี้ยยังไม่มีการถูกทำลายมากเกินไปนะครับ คือโดยปกติแล้วตับของเราเนี่ยมันจะมีการทำลายทุกวันนะครับ เซลล์ตับจะมีการเสียหายทุกวัน แล้วก็ทำลายทิ้งทุกวัน แล้วก็จะมีการสร้างใหม่ทุกวันเลยนะครับ คือตัวของตับของเราเนี่ยมันมีความสามารถที่แปลกอย่างหนึ่ง มันจะงอกได้ใหม่นะครับ เหมือนหางจิ้งจกเลยนะครับ สมมุติว่ามีเคสที่ผ่าตัดตับออกไปแล้วนะครับ เป็นบางส่วนของตับ สักพักหนึ่งผ่านไป สองสาม เดือนตับค่อยๆสร้าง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 แล้วก็งอกใหม่ได้เองนะครับ คือตับนี่อัศจรรย์มากนะครับ เอ เอส ที เอ แอล ที ก็เป็นตัวบอกว่าตับเนี่ยมีการถูกทำลายมากเกินไปหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกทำลายไม่เยอะนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะรับได้ ก็คือเป็นเกณฑ์ปกติของเราเนี่ย คือทำลายไปสร้างใหม่ทำลายไปสร้างใหม่ชดเชยกัน ก็จะอยู่ที่มัน แปดถึงสี่สิบ แล้วก็ ห้าถึงสี่สิบ คืออยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็คือค่า reference value ซึ่งเคสนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ ส่วน เอ แอล พี ก็เช่นเดียวกันครับ แต่ว่า เอ แอล พี เนี่ยมันจะบ่งบอกได้อีกได้อีกหลายอย่างเลย เช่น มีการอุดกั้นนะครับ การอุดกั้นของทางเดิน ท่อน้ำดีไหมนะครับ อันนี้ก็บอกได้ มีการทำลายของตัวกระดูกมากเกินไปหรือเปล่านะครับ กล้ามเนื้อถูกทำลายมากไปหรือเปล่าก็ได้นะครับ มะเร็งตับหรือเปล่านะครับ เจ็ดสิบสอง นี้ถือว่าปกติดีไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ จริงๆแล้วค่ามะเร็งตับหรือว่าค่าตับอักเสบเนี่ย เราสามารถดูได้ทั้ง เอ เอส ที เอ แอล ที แล้วก็ เอ แอล พี คู่กันนะครับทั้ง สาม อันรวมกัน อย่าอย่าดูแค่องค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งนะครับ ควรดูทั้งหมดว่ามันไปในแนวทางเดียวกันหรือเปล่านะฮะ คราวนี้จะให้ดูอีกอันนึงครับ ก็คือเป็นค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะครับ ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี อย่างเคสนี้เนี่ย มีค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คำว่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ยก็คือเป็นค่าน้ำตาลที่มันสะสมนะครับ อยู่ไปเกาะอยู่บนเม็ดเลือดแดง นะครับ คือไปเกาะอยู่บนฮีโมโกลบินนั่นเองนะครับ ตัวนี้มีปริมาณ ห้าจุดเจ็ด ต้องไปดู reference range ก่อนว่า lab นี้เขาเอาที่เท่าไหร่ คือ สี่จุดหก ถึง หกจุดสอง นะ เห็นไหมครับ ถ้าถามว่าเคสนี้เป็นเคสปกติไหม ตอบปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าเคสนี้เป็นเคสเบาหวาน ถ้าเขาเป็นเบาหวานมาก่อนอยู่แล้ว แล้วมีค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ก็ตอบไปเลยว่าหมอพอใจมากกับผลเลือดนี้ นะครับ เพราะว่าเนื่องจากคนไข้โรคเบาหวานเนี่ย เราจะมีการเจาะตรวจทุกๆ หก เดือนนะครับ ดูค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ว่าตัวเขาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ไหมในการควบคุมอาหารย้อนหลังกลับไป สามถึงหก เดือนที่เขาปฏิบัติตัวมา ถ้ามันอยู่ในช่วงที่ปกติดีอ๋อก็โอเค ถือว่าดีนะครับ แต่คราวนี้ในคนไข้กลุ่มเบาหวานจะมี สามบรรทัดล่างเห็นไหมครับ เขาเขียนว่า well control averagely control แล้วก็ poor control well control คือความสามารถในการ control ได้ดี ก็คือ control น้ำตาลได้ดีพูดง่ายๆนั่นเองนะครับ ถ้าน้อยกว่าเจ็ดถ้าเกิดน้อยกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าถ้าคนไข้โรคเบาหวานเนี่ยเราเอาเกณฑ์ที่ไม่เหมือนคนทั่วไปที่ไม่ใช่ reference range นะครับ สี่จุดหก ถึง หกจุดสอง เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนไข้เบาหวานเอาที่น้อยกว่า เจ็ด นะ ถ้าเคสนี้เป็นเบาหวานนะครับ แล้วได้ หกจุดเจ็ด อ่ะ ซึ่งมันเกินค่า reference range ใช่ไหมครับ แต่เขาเป็นเบาหวานไง ถ้าเป็นเบาหวานเขาน้อยกว่า เจ็ด อ่ะ ก็ถือว่าดี หมอก็ตอบว่าดีครับ เคสนี้ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับ ก็ชื่นชมไป ถ้า average control คือ control ได้ปกติดี control ได้อยู่ในช่วงที่พอรับได้นะครับ ก็คือ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ถ้า control ไม่ได้เลยคือแย่มากครับ poor control เขาเรียกว่า อืม ไม่ยอมปฏิบัติตามหมอเลย หรือปฏิบัติตามหมอแล้วก็ตาม แต่ว่าเลือดของเขาเนี่ยมันแย่จริงๆนะครับ ก็คือน้ำตาลมันไม่ยอมลดเลย ก็จะมีค่ามากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้ ค่า อี เอส อาร์ ครับ ในแลบนี้มีการส่ง อี เอส อาร์ อี เอส อาร์ เนี่ยมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งในค่า อี เอส อาร์ เนี่ยมันเป็นค่าที่ตรวจสอบการตกตะกอนของเม็ดเลือดแดงนะครับ ถ้าเกิดวัดเป็นวินาทีนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการตกตะกอนช้า แปลว่าเลือดของคนไข้คนนั้นนะมีการอักเสบ เช่นนะครับ ในผู้ชายมากกว่า สิบห้า ผู้หญิงก็มากกว่า ยี่สิบ สมมุติเราเป็นไข้นะครับ อี เอส อาร์ ก็ขึ้นนะครับ ก็สูง สมมติว่าเราเป็นมะเร็ง อี เอส อาร์ ก็ขึ้นครับ สมมติว่าเราปวดข้อ มีการอักเสบใช่ไหมครับ ปวดตามหัวเข่าอย่างเงี้ย แล้วก็อักเสบก็ อี เอส อาร์ ก็ขึ้นนะครับ สมมติเราไปเล่นเวทมาใหม่ๆนะครับ เราไปยกเวทมา แล้วมาเจาะเลือดตรวจเลย อี เอส อาร์ ก็ขึ้นครับ นั่นคือค่า อี เอส อาร์ เนี่ยเป็นค่าที่ใจเสาะนะครับ คือมันขึ้นได้หลายสาเหตุมากเลยนะฮะ ถ้าเห็นว่าค่านี้ขึ้นแล้วอย่าตกใจนะครับ มันขึ้นได้จากหลายอย่างมาก ต้องไปดูองค์ประกอบหลายๆอย่างอีกเพิ่มเติม อย่างสมมุติว่าคนไข้เนี่ยเขาต้องการจะตรวจเรื่องเขาปวดข้อเรื้อรังมานะครับ อาจจะมีการปวดข้อข้อเท้าสองข้างเป็นการปวดเรื้อรัง หมออาจจะเจาะดู <coughs> ค่า อี เอส อาร์ นะครับ และอีกต้องอีกต้องเจาะอีกอันนึงก็คือว่าต้องเจาะดูค่า รูมาตอยด์แฟกเตอร์เพิ่มเติม <coughs> เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็เอาไว้ดูว่าคนไข้คนนี้เป็นรูมาตอยด์หรือเปล่านะครับ ก็จะมีการเจาะ อี เอส อาร์ ค่า rheumatoid factor ค่า เอ เอ็น เอ อ่านี่อาจจะเป็นแลบที่มันยากเกินไปแล้วนะครับ ก็ที่วันนี้ที่จะคุยเนี่ยก็คือเป็นแค่แลบ basic นะครับ มาถึงนี้เรามาดูค่า ซี เอ กันต่อนะครับ ซี เอ เนี่ยเป็นค่าที่บ่งบอกว่าเรามีโอกาสเป็นโรคนะครับ โอกาสนะ เป็นโรคมะเร็งทางเดินอาหารหรือเปล่า ทางเดินอาหารนี่ก็ไล่ตั้งแต่หลอดอาหารเลยนะครับ จนถึงไส้ตรงเลยนะคำถามต่อไปคือว่าแล้วค่า ซี เอ มันจะมันจะตรวจเจอได้ยังไงอ่ะ โดยวิธีการไหนนะครับ ก็คือจากการเจาะเลือดนั่นเอง และบ่งชี้ว่าอะไร ถ้าเกิดค่านี้สูงเกินค่า normal range ก็คือ reference range เนี่ย ก็ถือว่ามีการอักเสบเกิดขึ้นในทางเดินอาหารนะครับ แค่บอกว่ามีการอักเสบนะ ถ้ามันสูงมากๆเลย สอง สองถึงสาม เท่า อ่า บางเคสจะเป็น สามถึงสี่ เท่า บางหมอจะเอามากกว่านั้นนะครับ อย่างบาง อย่างของหมอเนี่ยหมอค่อนข้าง restrict เรื่องนี้ก็คือจะขอประมาณ สองจุดห้า เท่าขึ้นไปนี้หมอก็เริ่มที่จะต้องส่งต่อละ ให้หมอทางศัลยกรรมเขาตรวจเพิ่มนะครับ เช่นไปส่องกล้องเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ หนึ่งจุดสี่ ก็คืออยู่ในช่วง ศูนย์ถึงสี่จุดเจ็ด นะครับ แต่ถ้าเกิดสูงขึ้นมาประมาณ ห้าจุดหนึ่ง อย่างนี้ ถามว่าหมอซีเรียสไหมครับ อ่า ก็จะติดตามการเจาะต่อไปนะครับ ว่าค่านี้อีกสักสามเดือนมันสูงขึ้นหรือเปล่านะครับ แนวโน้มมันเป็นยังไง หรืออาจจะบางคนไข้บางท่านก็อาจจะกังวลนะครับ หมอก็จะโอเคอะงั้นเจาะทุกเดือนก็ได้นะครับ เพื่อความสบายใจก็เจาะเป็นเดือนละครั้งอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นกับดุลพินิจของแพทย์นะครับ แต่ละท่าน อย่างเคสนี้ก็ปกติดีนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะฮะ คราวนี้มาดูค่านี้ครับ จี จี ที ครับ แกมมา จี ที เนี่ยเป็นค่าเอนไซม์ที่ออกมาจากตับเหมือนกันนะครับ ก็เป็นตัวที่คอยบ่งชี้พวกเรื่องมะเร็งตับ เคสนี้เป็นผู้ชายนะครับ เกือบสี่เท่าเลยนะครับ ใช่ไหมครับ เกือบเกือบสี่เท่าเนาะ เกือบจะหนึ่งร้อยหกสิบเลยอะนะฮะ เคสนี้น่าสงสัยมะเร็งนะครับ นี่ต้องไปให้เขาจัดการตรวจพวกเรื่องเอนไซม์ตับเพิ่มเติมนะครับ ตรวจ liver function test ก็คือตรวจการทำงานของตับเพิ่มเติม แล้วก็ถามประวัติย้อนหลังว่ากินเหล้าหรือเปล่านะครับ มีการกินเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ ใช้ชีวิตเสี่ยงเช่นเสพยาเสพติดไหมสูบบุหรี่ไหมนะครับ พวกนี้ต้องต้องตรวจดูต่อครับ แล้วก็อาจจะต้องตรวจดูเขาเรียกว่า hepatitis profile นะครับ ก็คือการติดเชื้อกลุ่มตระกูลไวรัสตับอักเสบนะครับ เช่นติดเชื้อไวรัส B ไหมไวรัส C ไหมอย่างนี้นะครับ ต้องไปตรวจดูเพิ่มเติม หรือไวรัส A อย่างนี้นะครับ เป็นต้น อันนี้น่าน่าเป็นน่าเป็นห่วงครับเคสนี้ต้องส่งต่อละอ่าเรียบร้อยครับสำหรับการพาดูแลบคร่าวๆนะครับ การดูผลเลือดคร่าวๆ ก็คิดว่าน่าจะพอช่วยได้นะครับ ในการเอาไว้อ่านด้วยตัวเอง รวมถึงการอ่านให้กับญาติๆพี่น้องของเรานะครับ ที่บางคนสงสัยอย่างเงี้ย คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นความรู้ที่ดีนะครับ แล้วก็หวังว่าจะช่วยคนได้ในหมู่มากนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีทุกคนนะครับ